หาดดอนทรายแก้วอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษปิดตัวลงอย่างสวยงามนะครับ มีการ รื้อถอนเต็นท์แล้วก็ซุ้มที่จะให้นั่ง รับประทานอาหารหรือนั่งพักผ่อนไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่มีซุ้มแล้วนะครับ ก็เหลือเพียงสะพานแล้วก็หาดทรายสวยๆ ตรงบริเวณโน้นนะครับ นี่คือหาดดอนทรายแก้วที่ทางอำเภอราศีสไลยจัดให้มีการเล่นน้ำช่วงสงกรานต์นะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ จบลงไปอย่างสวยงามนะครับ สร้างความประทับใจให้กับ นักท่องเที่ยว จากที่อื่นๆ หรือว่านักท่องเที่ยวของราศีสไลยเราเองนะครับ หาดดอนทรายแก้วนะครับ เป็นหาดบริเวณของแม่น้ำมูล ด้านหลังของวัดใต้ตำบลเมืองคงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ